ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอัดคลิปวัดค่า I แล้วก็คำนวณหา R แล้วก็เปรียบเทียบกับ R ที่อ่านค่าไปจากคลิปก่อนนะคะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ ก็ปักตัวต้านทานสีแถบสีที่1นะคะ เป็นสีน้ำตาล แถบที่2เป็นสีเขียว แถบที่3เป็นสีดำ แถบที่4เป็นสีทองค่ะ ปักลงไปในบ่อเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเซลล์ไฟฟ้านะคะ จากฐานเสียบขั้วบวกไปด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นขั้วลบค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการเสียบไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาวัดกระแสไฟฟ้าค่ะ ค่ะ กระแสไฟฟ้าที่วัดได้นะคะ มีค่า 0.77 แอมแปร์ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาคำนวณหา R ค่ะ ใช้สูตร V เท่ากับ IR นะคะ V ที่ได้จากคลิปที่แล้วนะคะ มีค่า 2.7 ค่ะ เท่ากับ 0.77 คือค่า I ที่วัดได้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็คูณ R ค่ะ R นะคะจะเท่ากับ 3.50 แอมแปร์ค่ะ